โดยปกติแล้วเนี่ยสมองของเราเนี่ยการทำงานของวงจรประสาทเราเนี่ยจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะคะเพื่อกระตุ้นให้มีการหลั่งสารสื่อประสาทนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะยกแขนวงจรประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วหลั่งสารสื่อประสาทออกมาเพื่อให้เรายกแขนขึ้นมาได้นะคะกลุ่มคนไข้ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยการทำงานการปล่อยกระแสไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยจะเสียไปโดยปกติแล้วเนี่ยตามมาตรฐานการรักษาด้วยโรคการรักษาโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเรารักษาด้วยยาก่อนนะคะแล้วเมื่อรักษาเราก็ปรับยาไปจนถึงระดับที่สูงสุดแล้วไม่สามารถปรับยาไปได้มากกว่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ลองเครื่อง TDCS นะคะตัวเครื่อง TDCS ตรงนี้จะช่วยนะคะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาช่วยให้วงจรประสาทเนี่ยทำงานได้ปกติแล้วมีการหลั่งสารสื่อประสาทออกมาได้ค่ะ อันดับที่1ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะกระตุ้นสมองตรงตำแหน่งตรงไหนนะคะแพทย์เนี่ยก็จะวัดตำแหน่งที่ต้องการที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไปนะคะแล้วก็ผู้ป่วยนั่งเฉยๆไม่เจ็บนะคะพอเราวัดตำแหน่งได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีตำแหน่งไฟเข้าตำแหน่งไฟออกนะคะแล้วก็พอเปิดเครื่องก็จะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไประหว่างที่ทำเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกเหมือนมีมดกัดนะคะหรือว่ารู้สึกจี๊ดๆแบบว่าคันๆนิดหน่อยได้ในตำแหน่งที่กระแสไฟฟ้าเข้าหรือว่าออกก็ได้ค่ะ ตัว TDCS เนี่ยถือเป็นการรักษาทางเลือกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตันกลุ่มผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะต้นถึงระยะกลางนะคะรวมทั้งกลุ่มผู้ป่วยภาวะซึมเศร้าที่รักษามาด้วยยาแล้วไม่ดีขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ 5-10 ครั้งก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะแล้วก็ความถี่ในการมาทำในช่วงแรกเนี่ยใน 1 เดือนแรกเราแนะนำอาทิตย์ละ 2 ครั้งค่ะสามารถเข้ามาพบแพทย์เพื่อที่จะสอบถามอาการแล้วก็ให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยทำแบบทดสอบทางสมองเกี่ยวกับเรื่องความจำได้ค่ะที่ศูนย์สมองโรงพยาบาลนครธนค่ะ